ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดน่าน นายประกิตคำเหลือง ปลัดเทศบาลเมืองน่าน เป็นผู้อัญเชิญอาหารเพลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ถวายแด่พระภิกษุสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดน่านรวม 268 รูป โดยมีพระครูสุวรรณเจติยานุกูล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดช้างค้ำวรวิหาร เจ้าคณะอำเภอนาหมื่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งในวันนี้ได้จัดถวายอาหารเพลเป็นอาหารกล่องสำเร็จรูปเมนูผัดพริกเผาหมูหมัก ผักกวางตุ้งหมูกรอบและไก่จอทอดโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารเพลถวายแด่พระภิกษุสามเณรทุกวันไปจนกว่าสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จะคลี่คลายลงจนกลับมาเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งสามเณรนักเรียนและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่าต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น